สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่พูดถึง UK Seasonal Work นะคะ UK Seasonal Work Visa นั้นนะนะคะที่ก่อนหน้านี้จะมีคลิปของภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ทีนี้พี่นินอยากจะมาพูดคุยในเรื่องของภาษาไทย แล้วก็เพื่อให้หลายๆคนได้ได้ฟังเข้าใจง่ายขึ้นเนาะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าประเทศอังกฤษเนี่ยเขามีวีซ่าตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า seasonal work visa นะคะ แต่วีซ่าตัวนี้มันจะมีเป็นช่วงฤดูเป็นช่วงเทศกาลของของเขาอยู่ว่าเราควรจะยื่นสมัครช่วงไหนอะไรยังไงเนาะก็คือพูดง่ายว่าวีซ่าตัวนี้เป็นวีซ่าเพื่อไปทำงานด้านการเกษตรนั่นเองนะคะโอเคช่วงแรกนะคะจะก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิก็คือฤดูร้อนนะคะก็จะเป็นมีนาถึงสิงหาประมาณนี้นะคะช่วงนี้เขาก็จะเป็นการปลูกและดูแลพืชผลพวกสตรอเบอรี่ราสเบอรี่บลูเบอรี่ผักอื่นๆอย่างนี้นะคะงานที่ต้องการแรงงานก็จะเป็นด้านในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลไม้ตามฤดูอะไรพวกนี้นะคะช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นกันยาถึงพฤศจิกาประมาณนี้นะคะช่วงนี้แอปเปิลลูกแพรองุ่นฟักทองมันฝรั่งพวกนี้นะคะก็จะเป็นก็จะเป็นงานด้านพวกนี้นะคะจะเป็นช่วงฤดูของการเก็บเกี่ยวและการบรรจุภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะช่วงที่สามก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวก็คือธันวาถึงกุมภานะคะเป็นฤดูที่จะต้องดูแลโรงเรือนอ่าโรงเรือนนะคะปลูกพืชในร่มประมาณนี้นะคะแรงงานที่เกี่ยวกับปศุสัตว์นะการดูแลวัวและแกะอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้พี่นินเล่าให้ฟังคร่าวๆเฉยๆนะคะส่วนดีเทลลึกๆเราสามารถไปดูในในเว็บไซต์ของของอังกฤษได้นะคะทีเนี้ยถามว่าควรเราควรเริ่มจะสมัครงานเหล่านี้เมื่อไหร่นะคะจริงๆแล้วมันมีตามฤดูที่พี่แจ้งดังนั้นในสามฤดูฤดูที่พี่พูดถึงเราควรสมัครงานล่วงหน้าประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะก่อนที่จะมีการเริ่มทำงานเพราะว่าในขั้นตอนการขอวีซ่านั้นก็ใช้เวลาเป็นเดือนเช่นกันนะคะแล้วทีเนี้ยวิธีการสมัครงานฟาร์มที่อังกฤษเขาทำกันอย่างไรเหรออันนี้คือสำคัญเลยนะคะก็คือเราจะสมัครได้เฉพาะกับนายจ้างที่ได้รับอนุญาตให้จ้างแรงงานต่างชาติเท่านั้นนะคะโดยนายจ้างเนี่ย อ่าโดยเราเนี่ยจะสมัครผ่านโครงการ Seasonal Work Visa นะคะ นายจ้างเขาจะต้องมีใบ อนุญาตก็คือที่สามารถที่จะสมัครงานได้ ที่จะสามารถรับแรงงานได้นะคะ เขาจะต้องได้รับได้ใบรับรองการสนับสนุนก็คือใบ Certificate of Sponsorship นะคะ หรือตัวย่อว่า ซี โอ เอส นะคะ นะอันนี้ที่นายจ้างจะต้องมี ทีนี้เราจะดูได้จากที่ไหนนะข้อมูลนายจ้างที่ได้รับอนุญาตที่ให้จ้างแรงงานต่างชาติได้ ให้เราเข้าไปดูที่ Home Office นะคะ มันเป็นเว็บไซต์ที่จะมีdetail ข้อมูลอื่นๆ เกี่ยวกับนายจ้าง เกี่ยวกับทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่นายจ้างไหนเข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์ มันจะอยู่ในนั้นเลย เข้าไปดูที่ Home Office นะคะ รายละเอียดตรงนี้ ทีเนี้ยนะคะ งานฟาร์ม อ่า เราจะสมัครผ่านที่ไหนได้บ้าง นะคะ ง่ายที่สุดก็เข้าไปสมัครในเว็บไซต์เนาะ เราอยู่ต่างประเทศเนาะ ไปดูอย่างเช่นไอ้เว็บไซต์ของ เอ จี Recruitment นะคะ แล้วก็พวก Proforce อย่างเงี้ยนะคะ อ่า เดี๋ยวเว็บไซต์เหล่านี้นะคะ เดี๋ยวพี่นินจะ แปะไว้ ใต้วิดีโอ แปะลิงก์ของของเว็บไซต์เหล่านี้ไว้ใต้วิดีโอ เราสามารถเข้าไปคลิกดูไปดูรายละเอียด อื่นๆเพิ่ม พี่นินคงไม่สามารถเอาทุกเรื่องมาเล่าในคลิปเดียวจบอะไรเงี้ย เราก็เล่าให้ฟังคร่าวๆ เสร็จแล้ว ใครที่สนใจจริงๆก็ต้องไปค้นคว้าเพิ่มนะคะ เป็นไปไม่ได้ที่พี่นินจะเอาความรู้ทุกอย่างยัดเข้าไปให้เราหมดเลยโดยที่เราไม่หาอะไรเลยนะคะ ฟังแล้วเราคิดตามแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่ม นะคะ พี่นินก็จะแปะลิงก์ให้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่ม หรือเราสามารถหาได้เอง เราใช้เทคโนโลยีได้ใช้โทรศัพท์ได้ค้นคว้าหาข้อมูลเองได้นะคะ อ่ะ คนจะไปทำงานด้านนี้ก็ต้องมีประสบการณ์ถูกไหมคะ ทีนี้หลายคนถามว่าแล้วมันจำกัดด้านภาษาไหม เอาจริงๆเขาก็ไม่ได้จำกัดนะคะ มันไม่ได้มีตัวแปรที่บอกว่าจะต้องสอบ ไอ เอล ได้เท่านั้นเท่านี้ตรงนี้มันไม่ได้ระบุนะคะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วการที่เราจะไปทำงานต่างประเทศต้องพอสื่อสารได้บ้างนิดหน่อย เพื่อเอาตัวรอดนะ มันก็ต้องได้คุยบ้างละนะกับคนต่างชาติถูกไหมคะ เนาะมันก็มีความจำเป็นอยู่บ้าง ทีนี้ ในเรื่องของช่วงนี้ถามว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขายื่นไหมก็ก็ยื่นนะคะ รอบแรกก็จะเป็นช่วงเดือนกุมภาถึงเมษาสำหรับงานช่วงฤดูร้อนนะคะ แล้วก็รอบสองจะเป็นกรกฎาถึงกันยาเป็นแรงงานสำหรับฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ขั้นตอนในการขอ seasonal work visa ก็คือ หนึ่ง ก็คือหานายจ้างหรือเอเจนซี่ที่เขา สามารถ รับสมัครเราได้นะคะ นายจ้าง สมัครตรงกับนายจ้างได้ หรือผ่านเอเจนซี่ที่ได้รับอนุญาต ให้จัดหาแรงงานได้นะคะ เหล่านี้ที่พี่นินพูดมาเขาต้องได้รับอนุญาตจาก Home Office ด้วยนะคะ อ่า Home Office ก็คือ Home หน่วยงานของของรัฐของ ประเทศอังกฤษนั่นเองเนาะ อ่ะหรือจะสมัครผ่านเว็บไซต์ ที่พี่นินเล่าให้ฟัง อ่า อ่า Proforce หรือจะเป็น เอ จี Recruitment นะคะ อ่าหรือจะเป็น Concordia อย่างเงี้ยเป็นต้นเดี๋ยวพี่นินเอาเอาลิงก์ให้แล้วกัน อ่ะ ที่สำคัญนายจ้างเขาจะต้องได้ รับรองการสนับสนุนของ uh, Certificate of Sponsorship นะคะหรือ ซี โอ เอส นะคะเขาถึงจะจ้างเราได้ นะคะพอเราได้นายจ้างนายจ้างออกเอกสารให้เราแล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถไปยื่นสมัครออนไลน์ได้นะคะ ผ่านเว็บไซต์การขอวีซ่าเหมือนเรายื่นวีซ่าเหมือนที่ที่เขาไปยื่นวีซ่าพวกวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าทำงานวีซ่าติดตามสามีต่างๆ ยื่นที่เว็บเดียวกันค่ะแต่เราก็จะเลือกประเภทวีซ่าตัวนี้ไปว่าเป็น seasonal work visa นะคะ ทีเนี้ยค่าวีซ่ามันก็จะอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปด ปอนด์ นะคะ ทีเนี้ยคนที่จะยื่นวีซ่าตัวนี้จะต้องมีเงินในบัญชีด้วยนะคะเพื่อเป็นหลักฐานทางการเงินของเราอย่างน้อยประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ไทยบาทอะนะคะ ตีไปซะเตรียมไว้เลยสัก หกหมื่น อะไรเงี้ยเราควรจะมีเงิน ในในบัญชีเราใน statement เราประมาณนี้การยื่นวีซ่าอังกฤษนั้นจะต้องใช้ statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะ อ่าหลายคนก็จะรู้ว่าอังกฤษนี้ไม่ได้ยื่นวีซ่าผ่านง่ายนะก็จะยื่นวีซ่าผ่านค่อนข้างจะยาก นะคะแต่ตัว seasonal work เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะ ทำงานอยู่ที่นั่นได้ไม่น้อยกว่าหกเดือน นะคะ อันนี้ก็คือข่าวสารที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ หลังจากที่ก็มีหลายคนมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอของพี่นินที่พี่นินเคยทำไปแล้วนั้นนะคะ ก็จริงๆเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้ว แต่อันเนี้ยเอามาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงยื่นขอวีซ่าไงนะ พี่นินก็เลยได้ได้เอามาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังสนใจหรือมองหาการไปทำงานต่างประเทศต่างๆเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำในเรื่องของประเทศอื่นๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตาม follow พี่นินไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดข้อมูลข่าว